สวัสดีครับเพชรเจริญฟาร์มนะครับวันนี้ ก็จะพามาเยี่ยม ชมสวนนะครับ หลังจาก เราได้ทำการ ปลูก กล้วย นะครับ ปลูกกล้วยปลูกมะม่วงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ผลผลิต กล้วยนะครับที่ปลูกไว้ก็เริ่ม แทง ดอกแทงเครือแล้วนะครับโอ้โห สมบูรณ์มากนะครับสำหรับ กล้วย ต้นแรกเลยนะครับต้นนี้ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ สูตร 46 00 15 เสมอนะครับเพื่อบำรุงต้นนะครับ เราปลูกแซมไว้กับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ดูสภาพรวมก่อนนะครับ นะครับการ สร้างสวนนะครับ อันดับแรกสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ก่อนนะครับโดยการใช้กล้วยเป็นตัวนำนะครับ ต่อมาก็ลงเป็นมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วง พอมะม่วงนะครับ หลังจากสภาพพื้นที่เริ่ม ความชื้นได้นะครับแล้วก็ ทำการนะครับลงทุเรียนนะครับ หมอนทองนะครับ ตอนนี้เราลงกล้าไป ได้เดือนกว่าแล้วนะครับ เริ่มมีการแตกยอดนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งน้ำนะครับเป็นสระ น้อยๆนะครับ ตอนนี้มะม่วงก็ทำการตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ โชคอนันต์นะครับ ตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้ทำการแตกยอดใหม่นะครับหลังจากที่ให้ออกผลผลิตไปแล้วนะครับ กล้วยนะครับปลูกที่ขอบบ่อนะครับ ตัวนี้คือก็เป็นน้ำสำรองนะครับสำหรับ ใช้ในสวนพื้นที่2ไร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถังน้ำนะครับเพื่อผสม ฮอร์โมน สารเคมีนะครับที่เราจะใช้ภายในสวนนะครับตัวนี้ก็จะ รองน้ำไว้นะครับ ตัวนี้ก็ ทุเรียนนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ ระบบรากเริ่มเดินแล้วนะครับ กล้วยนะครับ มีการตัดแต่งใบนะครับ เพื่อไม่ให้มันทึบนะครับ ซึ่งจะ เป็นที่อยู่อาศัยของแมลงนะครับ ที่สวนเราก็จะมี มะนาวด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มะนาวของเราก็จะออกทั้งปีเลยนะครับ เก็บกินไม่มีหมดนะครับสวนนี้มะนาว ปลูกไว้ตัวนี้นำร่องไว้1ต้นนะครับ ตอนนี้ขยายไปด้านล่างโน้นอีกประมาณ 20-30 ต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานี ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มไม้ใช้สอยนะครับ ปลูกเป็นร่มเงาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะปลูกระยะชิดหน่อยนะครับ ระยะอยู่ที่ 4 เมตร ตรงนี้เราปลูกทดลองปลูก เปรียบเทียบดูนะครับ ต้นขวามือก็จะเป็น ตัวนี้เพาะจากเมล็ดนะครับ หมอนทองเหมือนกัน ตัวนี้คือ เสียบยอดนะครับ ตัวนี้กำลังแตกใบนะครับ รู้สึกว่าการแตกใบจะตัวเสียบยอดจะดีกว่านะครับ กับการเพาะเมล็ด จากเมล็ดนะครับ ทดลองกันไปครับ เหมือนกับเป็นสนามซ้อมนะครับ ศึกษาเหมือนห้องวิจัยไปเลยครับ สวนนี้ อยากทำอะไรก็ลงไปนะครับ แต่ต้องจัดโซนพืชให้ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ นี่ทุเรียนนะครับ หมอนทองนะครับ ได้ทำการตัดแต่ง กิ่งแล้วนะครับ นี่ตัดแต่งกิ่งด้านข้าง กิ่งย่อยนะครับ ออก เพื่อจะให้ เราแตกยอดนะครับ ตัวนี้อายุ1ปีนะครับ ภาพรวมแล้วก็ถือว่า น่าพึงพอใจนะครับสำหรับทุเรียน1ปีเสียบยอดนะครับ ตัวนี้ก็กล้วยนะครับ ปลูกไว้เป็น บังไว้นะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ เพื่อจะได้ มีความชื้นภายในสวนนะครับ นี่ลำ ตัวนี้ก็จะเป็น ทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ ปลูกครับได้หลายขนาดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับ ตอนนี้เราทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ตัดแต่งกิ่ง ครับ เพื่อทุเรียนได้แตกยอดนะครับ ตัวนี้ก็ทุเรียนอยู่ที่อายุ1 ปีนะครับ ซึ่งตัวนี้เราได้ตัด กิ่งตัวนี้ออกนะครับ นี่กิ่งตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เหลือไว้เป็น ก้างปลาไปเลยนะครับ เป็นกิ่งก้างปลาไปนะครับ ดูสภาพสวนโดยรวมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ